สวัสดีครับ ผมเนยจาก CodeSmash นะครับ วันนี้ ผมจะไม่ได้สอนเป็นเวิร์กช็อปนะครับ แต่จะเป็นการ อธิบายเพื่อเพิ่มความเข้าใจก่อนที่จะไปเวิร์กช็อปตัวถัดๆไปนะครับ วันนี้ตัวที่เราจะมาเคลียร์ปัญหากันก่อนก็คือ ส่วนที่ เราเคยเขียนกันมาแล้วนะครับ ในชุดนี้ if state นะครับ ก็ ตามตรงนี้เลย เราจะมาดูว่า event add to stage ตัวนี้ทำงานเมื่อไหร่ และทั้งระบบทั้งชุดนี้มันทำงานยังไงนะครับ โอเค ขั้นแรกนะครับ ก็ผมก็สร้างไฟล์ main.fla ขึ้นมา แล้วก็พร้อมกับ สร้างตัว document นะครับ class ตัว main class ขึ้นมานะครับ โอเค ซึ่งบน stage ตัวนี้ ผมจะวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เป็นสี อะไรก็ได้ ตรงนี้ไม่ต้องทำตามนะครับ ตรงนี้ลองดูเฉยๆก็พอ ครับ นี้ผมให้ชื่อว่า box นะครับ อยู่ในคลาส เป็นคลาส box เหมือนกันครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค พอดีว่ามีชื่อซ้ำนะครับ ผม convert ใหม่ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็น movie clip นะครับ ที่ชื่อว่า box ผมจะลบตัวนี้ออกจาก state ไปก่อนนะครับ คลิกขวาที่ตัว box ตัวนี้นะครับ แล้วก็ edit class มันจะเปิด class ที่เป็น ค่าเริ่มต้นของ box ขึ้นมานะครับ นี้ผมเซฟไว้ที่เดียวกันเลย นะครับ ในการเขียนโปรแกรมแบบนี้นะครับ สิ่งแรกเมื่อมีการ new object เกิดขึ้นนะครับ สิ่งแรกที่ถูกเรียกขึ้นมาคือ constructor ซึ่ง constructor คือ ฟังก์ชันนะครับที่มีชื่อเดียวกับ class นะครับ ขั้นแรกสมมติว่าเราประกาศเราสร้าง instance หรือว่าสร้างตัวแปรตัวหนึ่งขึ้นมาที่เป็น class box นะครับ แล้วเรา new box ขึ้นมาใหม่ ตัวที่ new จะมาทำงานในโค้ด ตรงนี้นะครับ ใน constructor ตัวนี้ นะครับ ผมจะลอง ทำให้ดูนะครับ ตรงนี้ผมจะสร้าง instance นะครับ ขึ้นมาที่ชื่อว่า b นะครับ เป็น class ของเป็น object ของ class box นะครับ ใน main class นะครับ ใน constructor ของ main class คือมันจะถูกเรียกขึ้นมาเป็นฟังก์ชันแรกนะครับ ผมก็จะให้ b เท่ากับ new box นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สังเกตที่ output นะครับ output จะมีการ trace ตัว box ออกมานะครับ ซึ่งการ trace ตัวนี้จะอยู่ที่นี่นะครับ อยู่ใน constructor ของคลาสนี้นะครับเรามาไล่ลำดับกันใหม่นะครับ พอเราตัวนี้เป็นอันตัวนี้ main class ตัวนี้เขาจะใน Flash จะเรียกว่าเป็น document class นะครับ แต่ในภาษาอื่นถ้าใครเคยเขียนภาษา C หรือว่าภาษาอื่นๆมาเขาจะเรียกว่า main class นะครับ ตัว main class จะทำการ run constructor ขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งก็จะกลายเป็นว่าตัว b ตัวนี้จะทำการ new หลังจากที่มีการรันโปรแกรมขึ้นมาครับ ในกรณีที่เราไม่ new นะครับ ไม่มีการ new box ตัวนี้ขึ้นมา คือประกาศแค่ตัว b ขึ้นมาเฉยๆ จะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ สังเกตว่า box จะไม่ถูก trace ออกมานะครับ นั่นก็เพราะว่า constructor ของ class นี้ยังไม่ได้มีการเรียกนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปตอนแรกนะครับ จะมีการเรียกใช้ก็ต่อเมื่อมีการ new นะครับ โอเค ให้มองแยกกันนะครับ ตัว b เป็นการประกาศตัวแปรเพื่ออ้างอิงเฉยๆนะครับ แต่ข้างในตัวแปรเป็นอะไรจะอยู่ที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะต้องมองแยกกันนะครับ โอเค แล้วเราจะเข้าไปเข้าเรื่องในส่วนที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนแรกนะครับว่าชุดคำสั่งชุดนั้นคืออะไร if state นะครับ ผมจะลองพิมพ์ให้ดูนะครับ if state คำสั่งนี้จะมีการอาจจะใช้ในการเช็คนะครับว่าตอนนี้ตัว state มีค่าหรือยัง หรือว่าพูดภาษาชาวบ้านชาวบ้านก็คือ object ของ box ตัวนี้มันอยู่บน state หรือยังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าค่า state มันมีค่าเท่าไหร่นะครับ สังเกตดูนะครับ ตอนนี้ state ยังเป็น null นะครับ สาเหตุที่ state เป็น null ก็เพราะว่าตอนนี้ object ของ b ตัวนี้ยังไม่ได้อยู่บน state เลยนะครับ วิธีทำให้ b อยู่บน state นะครับ ก็คือ วิธีแรกคือใช้การ add child add child เป็นการ add child เป็นเขาเรียกว่าเป็นการ add object ตัวนี้นะครับ หรือว่าเป็น object อื่นๆก็ได้นะครับ ที่สามารถมองเห็นได้ วางลงไปบน state ซึ่ง object ที่สามารถมองเห็นได้ใน Flash เขาจะเรียกว่า display object นะครับ ซึ่งตัว display object จะมีอยู่หลายตัวนะครับ ซึ่งแล้วแต่ว่าเราจะใช้อะไรนะครับ จะไม่ว่าจะเป็น movie clip เป็นกราฟิกนะครับ พวกนี้ถือว่าเป็น display object หมดเลย เป็น button อย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ผมลอง add child เข้าไปดูนะครับสักครู่นะครับรู้สึกจะมี error อ๋อ พอดีว่ามีเครื่องหมายเกินมาตัวหนึ่งเดี๋ยวผมรันใหม่นะครับ โอเค สังเกตดูนะครับว่าตอนนี้ state ยังเป็น null อยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีการ new นะครับ เพราะว่ามีการ new ขึ้นมาก่อนจะมีการ add child เพราะฉะนั้นมันเลย trace state ออกมานะครับ ก่อนจะมีการ add child ทางนี้ก็เลยไม่รู้ว่า state คืออะไรนะครับ ผมก็เลยจะใช้วิธีการเช็คนะครับ โดยการ add event listener ตัวหนึ่งขึ้นไปคือ add to state นะครับ added to state นะครับ ถามว่า event added to state คืออะไร มันจะเป็น event ที่คอยบอกเราว่าคลาสนี้ object ของคลาสนี้ถูก add ลงไปบน state เรียบร้อยแล้ว พอมีการรับรู้ว่า object ของเราอยู่บน state ปุ๊บ จะให้ทำการ init หรือว่าเล่นฟังก์ชัน init นะครับ ตัวนี้ผมสร้างฟังก์ชัน init ขึ้นมานะครับ แล้วเราผมลอง trace ดู นะครับว่า มันจะเข้ามาที่ init หรือเปล่านะครับ ดูที่ output ด้านล่างครับ สังเกตว่า จะมี init box อยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่ง บ่งบอกว่าตอนนี้ object box ของเราอยู่บน stage แล้ว นะครับ ถ้า ผมไม่ add child นะครับ ตอนนี้ผมสร้างตัวแปรเฉยๆ แล้วก็ new box ขึ้นมา แต่ยังไม่ add child นะครับ การทำงานของมัน จะยังไม่มีการ init box นะครับ วิธีการ init วิธีการเช็ค add to stage คร่าวๆ ก็จะมีอย่างนี้ นะครับ หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า if ตัวนี้ไม่เห็นได้ใช้อะไรเลยทำไมเราไม่ add child ทำไมเราไม่ add listener กัน ไปบนนี้เลยนะครับ แล้วก็เคลียร์ตัวนี้ทิ้ง ถามว่าได้ไหม ได้เหมือนกันครับ ไม่มีอะไรผิด ครับ แล้วผมลองเอา add child ใส่เข้าไปให้ดู นะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรผิดครับ ถูกต้องทุกอย่างนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะ ใส่มันยังไง แต่ที่ผมใส่ แบบนี้นะครับ เพราะว่า ในกรณีที่มันเจอ stage อยู่แล้วนะครับ หรือว่ามันอยู่บน stage อยู่แล้ว มันจะ แทนที่มันจะมา add event listener ตัวนี้เพิ่ม มันก็สามารถเรียกฟังก์ชันได้เลย มันเป็นการประหยัด หรือว่าเป็นการลัดขั้นตอนนะครับ ใน สมมติ โปรแกรมโปรแกรมหนึ่งแทนที่จะทำแค่ ขั้นตอนเดียวก็กลับจะต้องทำสัก 3-4 ขั้น กว่าจะจบมาถึงตรงนี้ นะครับ ผมก็เลยใช้ตัวนี้ดัก ในกรณีนี้จะเกิดขึ้นเมื่อ object ของเราถูกวางอยู่บน stage นะครับสมมติผมวางด้วยวิธีนี้นะครับ แล้ว b ตัวนี้ผมจะไม่ทำการ new box นะครับ ผมจะใช้การ get child มาจาก บน stage อีกทีนะครับ ขออนุญาตตั้งชื่อนิดนึง นะครับ ตั้งชื่อว่า db นะครับ ผมจะให้ b นะครับ เป็น ตัวที่ดึงมาจาก stage นะครับ ให้มันเป็น box ครับ แล้วคราวนี้ผมจะลอง run ดูนะครับ สังเกตที่ output ให้ดีนะครับ output ตรงนี้จะไม่ใช่ null ละ state มันจะถูกพบตั้งแต่ แรก นะครับ ที่ stage ถูกพบตั้งแต่แรกเพราะว่ามันวางอยู่บน stage อยู่แล้วนะครับ แทนที่มันจะเข้าไป add event listener มันก็เข้ามาที่นี่เลยนะครับนะผม trace ให้ดูครับตรงนี้ถ้าเข้าตรงเงื่อนไขนี้ผมให้ trace เป็น A ถ้าเข้าเงื่อนไขนี้ผมให้ trace เป็น B นะครับตรงนี้ trace ออกมาเป็น A นะครับ เพราะว่ามันมี stage อยู่แล้ว มันอยู่บน stage แล้ว เราไม่ต้องไปทำตัวนี้ให้เสียเวลา หรือว่าเปลือง CPU เปล่าๆนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ b เท่ากับ new นะครับ box แล้วก็ add child b แล้วผมจะลบตัวนี้ออกไปนะครับ ตัวนี้แน่นอนครับ ตอนแรกจะไม่เจอ state state จะยังเป็น null อยู่ แล้วก็จะมาเข้าเงื่อนไข b นะครับ เข้าเงื่อนไข b แล้วทำการ add listener เข้าไปนะครับ เพื่อรอฟังว่า box ลงบน stage หรือยัง ถ้า box ลงบน stage ปุ๊บ ค่อยทำฟังก์ชัน init นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเทคนิคคร่าวๆนะครับที่ผมเอามาให้ดูนะครับ ซึ่งเสริมให้นิดหนึ่งนะครับสำหรับอีเวนต์นะครับ ในกรณีที่เราจะไม่ใช้มันแล้วครับ ผมจะทำการ remove event listener ออกไปเพื่อให้ตัวที่มันกำลังรอฟังอยู่ให้มันไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับ เช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆ สมมติว่าเรามีคนอยู่ 10 คน ซึ่งก็เทียบเป็นทรัพยากรของคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับ สมมติว่าเรามีคนอยู่ 10 คน ผมเอาคน 1 คนมานั่งรอฟังเหตุการณ์นี้อยู่นะครับ ถ้าเราให้เขานั่งฟังเหตุการณ์นี้อยู่ทั้งวัน เขาก็จะนั่งอยู่นั่นแทนที่เขาจะได้ไปทำอย่างอื่น ที่เป็นประโยชน์กับเราเพิ่มขึ้น ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ตอนนี้ผมให้เขาดักฟังนะครับ ว่ามีการ add ลง stage หรือเปล่า พอมีการ add ลง stage ปุ๊บเขาวิ่งมาบอกเรา โอเค เราก็ทำงานตรงนี้ต่อไป แล้วก็ในขณะเดียวกัน เราก็บอกให้เขาเลิกฟังซะ ไปทำอย่างอื่น หรือว่าเป็นการคืนทรัพยากรให้กับคอมพิวเตอร์ของเราด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราใส่ใจตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ โปรแกรมของเราก็จะค่อนข้างเบานะครับ ตัวนี้อาจจะเห็นภาพได้มากขึ้น ถ้าเราเขียนโปรแกรมที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการเคลียร์ปัญหาง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก เพียงแต่อาจจะต้องใช้การทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ โอเค